สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันจันทร์ 4 ทุ่มวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพนณทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะเก็บเอาไว้วางแผนการลงทุนกันละค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของนโยบายนะคะการหาเสียงของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะที่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีโอกาสกลับมานั่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่2ดังนั้นค่ะในช่วงเวลาดังกล่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่ากลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องพาเหรดปรับตัวได้อย่างคึกคักเลยทีเดียวละค่ะมาดูซิว่านโยบายต่างๆนั้นคุณโดนัลด์ทรัมป์เตรียมอะไรไว้บ้างนะคะสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์พิเศษของคุณโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐและแคนดิเดตพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งพฤศจิกายนนี้ค่ะระบุถึงนโยบายในการหาเสียงนะคะครอบคลุมเศรษฐกิจสหรัฐผู้อพยพภาษีเงินเฟ้อรวมไปถึงนโยบายต่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศด้วยมาดูที่เป้าหมายอัตราดอกเบี้ยค่ะระบุบอกว่าตอนนี้แนะนำเลยนะคะให้เฟดเนี่ยอย่าเพิ่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยก่อนการเลือกตั้ง เพราะว่าทรัมป์มีแผนที่จะนำร่างกฎหมายลดหย่อนภาษีและกฎหมายการจ้างงานปี 2560 ที่เคยเสนอเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ในวงเงินประมาณ 4.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อส่งเสริมการขุดเจาะน้ำมันเพื่อไปลดอัตราเงินเฟ้อค่ะในขณะเดียวกันเรื่องของภาษีและเศรษฐกิจขององค์กรนะคะทรัมป์เองก็ตั้งเป้าเหมือนกันในการลดอัตราภาษีนิติบุคคลลงเหลือ 15% หลังจากก่อนหน้านี้เคยลดระดับนะคะจาก 35% เหลือเพียงแค่ 21% เพื่อดึงดูดใจทั้งผู้นำธุรกิจและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้มองเห็นถึงภาพความสดใสของเศรษฐกิจสหรัฐในอนาคต แนวทางนโยบายต่างประเทศค่ะเชื่อว่าน่าจะมีการตั้งภาษีศุลกากรกับจีนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะซึ่งก็มีการเปรยออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าน่าจะมีการจัดเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง 60% กับสินค้านำเข้าของจีนค่ะส่วน TikTok เองนะคะถือว่ามีภาพที่แตกต่างจากคุณโจไบเดนระบุถึงแผนว่าจะไม่มีการแบน TikTok แต่จะพยายามดึงมาเป็นธุรกิจของสหรัฐ TikTok คือคู่แข่งที่จำเป็นของ Facebook และ Instagram ดังนั้นในธุรกิจนี้น่าจะมีการแข่งขันค่ะส่วนทางด้านของ Bitcoin ราคาพุ่งทะยานในช่วงที่ผ่านมาก็เนื่องจากว่าทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นระบุบอกว่าพร้อมสนับสนุนการพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลและก็ Bitcoin เพื่อเป็นกองทัพในการสร้างกองทัพคริปโตในอนาคตค่ะ
ถือว่าต้องจับตากันต่อไปนะคะสำหรับโอกาสที่นายโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะนโยบายต่างๆเองก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
Bitcoin ค่ะแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งค่ะก็มีข้อมูลน่าสนใจในเรื่องของ Bitcoin มาฝากกันด้วยเพราะว่าอาชญากรรมทางการเงินในช่วงที่ผ่านมามีข้อมูลเลยนะคะว่าเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนั้นถูกใช้ในการฟอกเงินเยอะมากเลยนะคะพุ่งไปถึง 1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของ Bitcoin นะคะที่อาชญากรนั้นแห่เปลี่ยนเงินเป็น Bitcoin ค่ะ สำนักข่าว CNBC รายงานเรื่องนี้ค่ะบอกว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินนะคะและการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยมีบุคคล องค์กร หรือว่าหน่วยงานจำนวนมากเลยนะคะที่ใช้สกุลเงินดิจิทัลในการปกปิดแหล่งที่มาของเงินค่ะปกปิดการเคลื่อนไหวของเงินรวมไปถึงการใช้เงินนะคะเพื่อการก่ออาชญากรรมเนื่องจากเป็นสกุลเงินที่ใช้ข้ามพรมแดนสะดวกรวดเร็วแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงด้วยนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะ China Analysis บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนระบุเอาไว้ในรายงานนะคะบอกว่าการใช้สกุลเงินดิจิทัลอย่างแพร่หลายส่งผลให้สกุลเงินดิจิทัลกลายเป็นเครื่องมือในการฟอกเงินจากอาชญากรรมต่างๆโดยในปีนี้นะคะการฟอกเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลครอบคลุมถึงอาชญากรรมทุกประเภทเลยค่ะโดยเฉพาะการค้ายาเสพติดการฉ้อโกงผ่านหลากหลายวิธีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น crypto mixer หรือที่เรียกกันว่า tumbler นะคะคือการผสมคริปโตจากแหล่งต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อติดตามแหล่งที่มาแล้วก็เจ้าของเหรียญเป็นเรื่องยากค่ะหรือจะเป็นเรื่องของ cross chain bridges นะคะใช้เพื่อซ่อนแหล่งที่มาของเงินโดยการย้ายเงินระหว่างเครือข่ายบล็อกเชนที่แตกต่างกันค่ะแล้วก็มีเรื่องของ HOP นะคะหรือว่า HOP หรือว่าการโอนจากกระเป๋าเงินส่วนบุคคลไปยังกระเป๋าอื่นอย่างรวดเร็วค่ะโดยที่ไม่ผ่านตัวกลางเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับนะคะโดยนับย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่ปี 2562 เงินผิดกฎหมายที่แปลงเป็นสกุลเงินดิจิทัลและแปลงกลับมาเป็นสกุลเงินทั่วไปมีมูลค่ามากนะคะเกือบ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจำนวนนี้ถือว่ามากที่สุดเลยนะคะที่ตรวจพบก็คือเมื่อปี 2565 ที่ระดับ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะซึ่ง China Analysis ก็บอกด้วยนะคะว่าโดยความที่ทั่วโลกนั้นยอมรับสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้นค่ะบวกกับอุปสรรคหรือว่ากฎระเบียบต่างๆในการเข้าสู่ตลาดก็ลดลงไปด้วยนะคะบริษัทคาดว่าการใช้คริปโตเพื่อฟอกเงินจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็อาชญากรนะคะมักจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์นี้โดยเฉพาะด้วยค่ะ
คริปโตเคอเรนซีนะคะเติบโตเป็นอย่างมากสร้างโอกาสทางด้านของการค้าการลงทุนนะคะแต่ก็เป็นดาบสองคมแล้วค่ะมีโอกาสในเรื่องของการฟอกเงินที่มีเป้าหมายของมิจฉาชีพที่มองอยู่นะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะทางด้านของจีนกับอินเดียซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้นำเศรษฐกิจในปีนี้ของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะเรามาดูมุมมองในแต่ละประเทศจากทางด้านของ IMF กันค่ะโดยทางด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ค่ะได้มีการเปิดเผยรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจจีนเดิมทีเมษายนมองที่ 4.6% ก็ขยับขึ้นสู่ระดับ 5% นะคะเนื่องจากการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชนที่ฟื้นตัวและการส่งออกที่แข็งแกร่งในไตรมาสแรกนอกเหนือจากนี้ยังได้ปรับเพิ่มการคาดการณ์เศรษฐกิจอินเดียในปีนี้ขึ้นสู่ระดับ 7% ค่ะจากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ 3.8% หลังจากมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา สะท้อนถึงแนวโน้มการฟื้นตัวการอุปโภคบริโภคในภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชนบท แต่เศรษฐกิจอินเดียในปีหน้า 2568 อาจเผชิญความท้าทาย ที่อาจจะชะลอตัวลงมาเหลือเพียงแค่ 6.5% นะคะ ส่วนทางด้านของเศรษฐกิจทั่วโลกเอง IMF นั้นคาดการณ์ว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 3.2% ในปีนี้ไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนเมษายน และคาดการณ์ว่าปีหน้าจะอยู่ที่ 3.3% ได้รับแรงหนุนจากการส่งออกของเอเชียที่แข็งแกร่ง ไปดูกันที่ฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ IMF ได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจอังกฤษในปีนี้ จากเดิมที่ 0.5% สู่ระดับ 0.7% ค่ะ น่าจะได้รับอานิสงส์จากรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ หลังจากที่เศรษฐกิจอังกฤษนั้นซบเซามาเป็นเวลา 2 ปี และเผชิญกับภาวะถดถอยในช่วงครึ่งหลังปี 2566 นะคะ แต่คงคาดการณ์เศรษฐกิจในปีหน้าเอาไว้ที่ระดับเดิม 1.5% ค่ะ IMF ยังระบุด้วยค่ะว่าอีเวนต์ต่างๆนะคะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร คอนเสิร์ตของ Eras Tour ของ Taylor Swift น่าจะช่วยหนุนกิจกรรมของเศรษฐกิจของอังกฤษให้ดีมากขึ้นค่ะ
จากจีนแล้วก็อินเดียนะคะขยับมาใกล้ตัวอีกนิดไปดูที่อาเซียนกันบ้างค่ะจะพูดถึงฟิลิปปินส์นะคะซึ่งตอนนี้ทั่วโลกเองจะมีความพยายามใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นแต่ไม่ใช่สำหรับฟิลิปปินส์ค่ะเพราะว่าข้อมูลล่าสุดเลยนะคะพบว่าเมื่อปีที่แล้วหรือว่าปี 2516 ฟิลิปปินส์ขึ้นแท่นนะคะกลายเป็นประเทศที่ใช้ไฟฟ้าถ่านหินมากที่สุดในโลกนะคะสูงถึง 62% เลยค่ะสำนักข่าว CNBC รายงานค่ะบอกว่าฟิลิปปินส์นะคะขึ้นเป็นประเทศที่พึ่งพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินมากที่สุดในโลกเลยค่ะแซงหน้าทั้งจีน อินโดนีเซียแล้วก็โปแลนด์นะคะโดยปริมาณการใช้ไฟฟ้าจากถ่านหินสูงถึง 62% ในปีที่แล้วค่ะข้อมูลจากองค์กรวิจัยด้านพลังงานหรือว่า Amber นะคะระบุว่าฟิลิปปินส์นั้นยังเป็นประเทศที่ใช้พลังงานถ่านหินมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยค่ะสัดส่วนการใช้พลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินนั้นพุ่งขึ้นไปสู่ระดับ 61.9% เมื่อปีที่แล้วนะคะจากระดับ 59.1% เมื่อปี 65 ในขณะที่การปรับเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนนั้นยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำค่ะขณะที่ปริมาณการใช้ถ่านหินทั่วประเทศนั้นพุ่งขึ้นไปถึง 9.7% นะคะสูงกว่าอุปสงค์พลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น 4.6% ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะนักวิเคราะห์อาวุโสด้านพลังงานไฟฟ้าประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของแอมเบอร์ค่ะนางตินิตาเซตยาวตีนะคะบอกว่าถ่านหินนั้นมีบทบาทสำคัญในด้านความมั่นคงของพลังงานของฟิลิปปินส์นะคะเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการไฟฟ้าในประเทศได้ขณะที่จีนค่ะซึ่งเป็นผู้ผลิตถ่านหินรายใหญ่ที่สุดของโลกและเคยเป็นผู้บริโภคถ่านหินมากที่สุดนะคะตอนนี้ลดการพึ่งพาถ่านหินลงไปสู่ระดับ 60.7% ค่ะ หลังจากที่เริ่มปรับใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนเติบโตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ ส่วนอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตถ่านหินรายใหญ่อันดับ 5 ของโลก บริโภคพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินนะคะอยู่ที่ 61.8% เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่ รายงานระบุด้วยนะคะว่าฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียนั้นพึ่งพาพลังงานจากถ่านหินมากที่สุดในอาเซียนเลยค่ะ แล้วก็สัดส่วนการใช้งานก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ซึ่งทั้งสองประเทศนั้นต้องใช้เวลานานหลายปีเลยค่ะ กว่าที่จะสามารถยุติการใช้ถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานหลักได้ค่ะ
เป็นภาพความท้าทายในเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดนะคะของแต่ละประเทศละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูไทยกันบ้างค่ะ จะมีอุตสาหกรรมไหนที่เติบโตได้อย่างโดดเด่นและเป็นตัวผลักดันตลาดหุ้นไทย ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ช่วงที่ 2 ของ Money Today ค่ะ ช่วงนี้เช่นเคยนะคะ เรามาดูทิศทางตลาดหุ้นกันบ้างค่ะ วันนี้จะพาไปดูหุ้นน่าสนใจนะ เป็นหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมเด่นๆ ที่น่าจะมาช่วยผลักดันการเติบโตของเศรษฐกิจในบ้านเราได้นะคะ มีอะไรบ้าง ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
แต่ข้อดีอันหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเราเพิ่งส่งออกน้อยลง เราก็เลยเศรษฐกิจโตน้อยลงก็เมื่อก่อนนี้ขอกันไม่ใช่ว่าให้เพิ่งส่งออกน้อยหน่อยก็เลยตอนนี้ก็เลยเต็มที่เลยครับมาเลยเพิ่งส่งออกน้อยก็มาพึ่งท่องเที่ยวท่องเที่ยว
ค่ะ
พึ่งได้ก็พึ่งถ้าพึ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับจะสามารถที่จะปรับโครงสร้างระยะยาวให้เราโตกลับไปที่ประมาณสัก 4-5% ได้แต่ในระดับ bottom เนี่ยผมคิดว่า 3% บวกลบเราพอทำได้นะครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าไอ้แค่
ค่ะ
3% แล้วเทรด15 เท่าอ่ะ 1,800 เราก็ควรได้นะเพียงแต่ว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับระยะสั้นเนี่ย
อือฮะ อืม
ปีนี้เอาปีหน้าเอาให้ได้ 1,450 ก่อนเถอะนะ
อือฮึ ค่ะอ่ะงั้นจังหวะนี้นะคะเราอยู่ตรงกลางกลาง กลางคือกลางจังหวะที่จะซื้อได้นะคะเพื่อรอไป 1,450พี่วีจะแนะนำในการที่จะหาหุ้นเพื่อสร้างพอร์ตที่มันกำไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราคุยกันมาตั้งนานว่าอะไรคือตัวที่จะผลักดันให้ตลาดหุ้นไป 1,450 ใช่ไหมครับเรารู้แล้วว่าเกิดจากอะไรบ้าง
ค่ะ
สังเกตได้ดีนะครับ มันค่อนข้างกระจายไป
อือฮึ
ในหลายๆ item นะครับทั้ง investment คือมันกระจุกในบางอุตสาหกรรมนะครับแต่มันไปทั้ง consumption มันไปทั้ง
ค่ะ
investment นะครับมันเป็นทั้งการใช้จ่าย ภาครัฐนะครับ
อือฮึ
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไปกระจุกที่การบริโภค ก็คือ private consumption นะครับซึ่งมันจะต่อยอดไปจากถ้ามี
อืม ค่ะ
digital wallet ด้วยยิ่งไปกันใหญ่นะครับแต่ถ้าไม่มี digital wallet เนี่ยมันก็จะมาด้วยจากการท่องเที่ยวที่จะทำให้การบริโภคเนี่ยมันดี
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยการบริโภคมันแย่แต่ว่าจริงๆ consumer staple เนี่ยก็คือพวกสินค้าจำเป็นเนี่ยยอดขายดีนะครับ
อือฮึ
CPALL Lotus Makro Big C ไปมานี่ห้างค้าปลีกใหญ่ๆนี่เป็นของเจ้าสัวหมดละนะครับ พวกนี้เนี่ย same store sale เป็นบวกนะครับมีพวกวัสดุก่อสร้างที่
ค่ะ
same store sale ติดลบนะครับดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเก่าๆนะครับกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับที่แล้วเป็นกลุ่มที่ผมเชื่อว่ากองทุนเนี่ยยังไงก็เข้ามาซื้อ
ค่ะ
พวกนี้ประกอบไปด้วยก็แน่นอนเอาไปท่องที่ก็ AOT Centel แล้วก็ Mint
อือฮึ
แล้วก็ CPN ค้าปลีกแล้วก็ CPALL นะครับแล้วถ้าพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ฟื้นตัวไม่ใช่ฟื้นตัวสิเริ่มนิ่งขึ้นงบประมาณภาครัฐเข้ามาก็จะเป็นพวกกลุ่มวัสดุก่อสร้างละพวกโฮมโปรดูโฮมโกลบอลก็จะเริ่มเข้ามานะครับ พวกนี้เป็นกลุ่มหลักๆที่ผมเชื่อว่าจะกลับมาแล้วก็เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ก็จะมาเช่นพวก BBL KBank SCB ก็จะเริ่มเข้ามา แล้วก็พวก ตัวที่เกี่ยวข้องกับ พลังงานทดแทนนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่า ตัวที่รถ EV ที่เข้ามาเนี่ย มันทำให้พลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มที่จะมีการขยายตัวมากขึ้นการทำพลังงานทดแทนเนี่ยจะมี สเกลที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในอนาคตแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่เราจะเข้าสู่ S curve ใหม่ของ Green Energy นะครับเพราะเรามีทั้ง EV เรามีทั้งแบตเตอรี่เรามีทั้งโซล่า แล้วก็นั่นคือที่มาว่าทำไม Data Cloud เนี่ยถึงอยากจะมาเปิดในประเทศไทย Data Center ครับถึงอยากมาเปิดในประเทศไทยเพราะว่าเรามีพวก Renewable Green Energy ค่อนข้างเยอะเขาต้องใช้ Green Energy ในการที่จะทำการ ทำธุรกิจของเขาอะนะครับก็ไม่แปลกใจตรงนั้นเพราะฉะนั้น Green Energy มาเนี่ยผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวพวก B-Grim พวก GPSC พวก Gulf พวก Advanced InTouch เห็นไหมครับมันก็จะเข้ามาตอบสนองต่อโลจิสติกทางด้าน พลังงานสะอาดนะฮะแล้วก็ WHA ด้วย
อืม
สังเกตไหมครับก็จะเป็นหุ้นเดิมๆที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละครับที่แล้วก็กลุ่มพวกนี้แหละครับที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของกองทุนไทย ESG ที่จะเข้ามาซื้อด้วยเหมือนกันนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราก็ลองเลือกหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ดูแล้วกันนะครับว่าเรารักเราชอบตัวไหนแต่ถ้าถามใจผมเนี่ยผมเลือก
ค่ะ อืม
CPN ผมเลือก CPALL เอามีโรงพยาบาลอีกอันหนึ่งผมเลือก BDMS นะครับWHA ถ้าต่ำกว่า5บาทน่าสนใจ Centel ต่ำกว่า40บาทน่าสนใจมิ้นราคานี้น่าสนใจนะครับต่ำกว่า30บาทละนะครับ CPN ราคาต่ำกว่า60บาทน่าสนใจ CPALL ต่ำกว่า60บาทก็น่าสนใจนะครับ BDMS เนี่ย25บาทก็เป็นจุดที่น่าสนใจในแง่ของการลงทุนคือราคาไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ B Grim ราคาก็น่าสนใจ GPSC น่าสนใจ Advance อาจจะแพงไปอาจจะมาดูที่ InTouch นะครับ มันสังเกตว่าหุ้นที่เราพูดอย่างโฮมโปรนี่ราคาวันนี้ก็น่าสนใจเพราะมันลงมาตั้งแต่15 16ลงมา12 13 19 8ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเหมือนนับเหมือนจะส่งยานอวกาศยังไงไม่รู้19 8 7 6แต่ก็ถือว่าในระดับนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มที่ผมเชื่อว่าจะเป็นกลุ่มที่นำตลาดดีกว่าคือประเทศ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
อยู่กับเรา Money Today กันต่อนะคะ มาดูข่าวความคืบหน้าเรื่องของหวยเกษียณกันบ้างค่ะ หลายคนรอกันอยู่นะเพราะว่าเรื่องของหวยเกษียณสามารถสะสมเงินได้แล้วก็ได้ใช้อีกทีตอนเกษียณนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเลยค่ะครม.ไฟเขียวมาแล้ว ถามว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร วันนี้เราจะสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังค่ะ รายละเอียดโครงการหวยเกษียณนะคะ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.ค่ะ มีมติเห็นชอบนะคะ เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้งวดแรกต้นปีหน้านี้ค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมสนใจจะซื้อนะคะ ถามว่าขายเมื่อไหร่ แล้วถ้าเราซื้อตั้งแต่อายุน้อยๆ ตั้งแต่ 20 ปีนะไปถึง 60 ปี จะมีเงินออมเท่าไหร่ วันนี้มาดูกันเลยค่ะ ถามว่าใครซื้อได้ก่อนดีกว่านะคะ ข้อแรกนี้ก็บอกว่าคนที่ซื้อได้ต้องเป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นผู้ประกันตนนะคะ ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 หรือจะเป็นกลุ่มแรงงานนอกระบบ และเป็นคนที่อายุไม่เกิน 60 ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องรอนะดอกจันไว้ว่าระบบบอกว่าระยะต่อไปนั้นจะมีการขยายนะคะ ให้กลุ่มแรงงานในระบบ แล้วก็ข้าราชการนั้นสามารถซื้อตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องของรูปแบบหวยเกษียณนะคะ เป็นการขูดหวยแบบดิจิตอลค่ะ ขูดนะคะ แล้วก็ขายผ่านทางแอปพลิเคชัน กองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชค่ะ รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่น 1 ใบได้มามี 9 ช่อง แต่ละช่องนั้นก็จะมีตัวเลข 2 หลักกำกับเอาไว้นะคะ อย่างเช่น 23 30 แล้วก็จะมีแถบค่ะ เป็นแถบสีเงินปิดอยู่ ซึ่งคนที่ซื้อไปแล้วนะคะ ต้องขูดสลากผ่านทางแอปพลิเคชัน ใช้นิ้วเราเนี่ยแหละค่ะ ปาดปาดเข้าไปนะคะ และรูปแบบการถูกรางวัลอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ อย่างเช่น ตัวเลขต้องตรงกับตัวเลขที่ออกรางวัลจำนวน 3 คู่หรือ 4 คู่ก็จะถูกรางวัลค่ะ และถามว่าราคาอย่างไรฉบับละเท่าไหร่ ซื้อได้ที่ไหนนะคะกชนั้นจะออกหวยเกษียณกันสัปดาห์ละ 5 ล้านฉบับ ฉบับราคาละ 50 บาทค่ะ ซื้อได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าสูงสุดไม่เกินเดือนละ 3,000 บาท และถามว่ารางวัลเยอะแค่ไหนนะคะ รางวัลที่ 1 ก็คือ 1 ล้านบาทเลยค่ะ แจกถึง 5 รางวัล และรางวัลที่ 2 จำนวน 1,000 บาท แจก 10,000 รางวัล ประกาศรางวัลทุกวันศุกร์นะ หรือว่าพูดง่ายๆหวยออกทุกวันศุกร์ค่ะ ตอน 5 โมงเย็น ซื้อได้นะคะตั้งแต่อายุ 20 ปีไปถึง 60 ปี แล้วจะมีเงินออมเท่าไหร่ เงินค่าซื้อสลากทั้งหมดนะคะจะถูกเก็บออมค่ะไปโดยผู้ซื้อหรือว่าสะสมเงินนั่นเอง ถ้าหากเราเริ่มซื้อหวยเกษียณนะคะตั้งแต่อายุ 20 ปีเลย ก็จะไปได้ถึง 60 ปี รวมระยะเวลาเป็น 40 ปีนะคะ เท่ากับว่าได้เดือนละ 3,000 บาท จะมีเงินออมรวมทั้งหมดมากถึง 1,440,000 บาทเลยค่ะ ซึ่งอันนี้หมายความว่าเรายังไม่รวมเงินที่ว่ามีโอกาสในการถูกรางวัลใหญ่ 1 ล้านบาท หรือว่า 1,000 บาทด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นการตอบแทนในรูปแบบของเงินสะสมจากทางกอช.นั่นเองค่ะ
เป็นโอกาสของการออมที่น่าสนใจนะคะ ที่ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติในหลักการแล้วล่ะค่ะ รอติดตามกันนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการเยียวยาค่ะสำหรับลูกค้าที่ทำประกันภัยกับสินมั่นคงประกันภัยนะคะ หลังจากที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตกันบ้างค่ะ ทางด้านของดร.สมพรสืบถวิลกุลนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยเปิดเผยค่ะว่า สมาคมได้ประสานความร่วมมือกับบริษัทสมาชิกของสมาคมเข้าร่วมในโครงการบรรเทาผลกระทบต่อผู้เอาประกันภัยที่มีสัญญาประกันภัยกับบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนในกรณีถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะคะซึ่งผู้เอาประกันภัยสามารถเลือกดำเนินการได้2กรณีค่ะกรณีที่1คือผู้เอาประกันภัยสามารถติดต่อซื้อประกันภัยกับบริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการสามารถนำค่าเบี้ยประกันภัยที่มีสิทธิ์ได้รับคืนตามระยะเวลาที่เหลืออยู่มาใช้แทนเงินสดในการซื้อกรมธรรม์ประกันภัยใหม่ กรณีที่2ค่ะผู้เอาประกันภัยขอคืนเบี้ยประกันภัยตามระยะเวลาที่เหลืออยู่ได้ที่กองทุนประกันวินาศภัยหรือสำนักงานคปภ.ส่วนกลางและจังหวัดทั่วประเทศและสามารถขอยื่นรับชำระหนี้คืนได้ตั้งแต่ 9 กันยายนจนถึง 7 พฤศจิกายนนี้นะคะส่วนรายชื่อบริษัทที่เข้าร่วมโครงการบรรเทาผลกระทบนั้นมีจำนวนทั้งสิ้น 9 บริษัทค่ะได้แก่บริษัทกรุงเทพประกันภัยกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยทิพยประกันภัยธนชาติประกันภัยนวกิจประกันภัยประกันภัยไทยวิวัฒน์มิตรแท้ประกันภัยวิริยะประกันภัยเออร์โก้ประกันภัยประเทศไทยค่ะ
เป็นความคืบหน้านะคะแนวทางในการเยียวยาลูกค้าของสินมั่นคงประกันภัยนั่นเองค่ะก็เป็นหนึ่งในบริษัทนะคะที่รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในเวลา 4 ทุ่มวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ